คนไข้อ่ะเป็นผู้ป่วยหญิงเนาะแต่มาด้วยมีเลือดออกทางช่องคลอดเนี่ยคิดว่าเป็นประจำเดือนกระปิดกระปอยมาเรื่อยๆอ่ะสามเดือนอ่ะจนมาถึงห้องฉุกเฉินเพราะอะไรเป็นลม
ครับ อืม หมดซีดไงเลือดจะหมดตัวอยู่แล้ว
ซีด ใช่มาเจอเราเพราะว่าซีดแล้วก็พอเจอเนี่ยก็คือสุดท้ายเป็นมะเร็งปากมดลูกที่แบบบางทีเลือดมันแบบ
เป็นเคสที่จำได้ไม่ลืมเลยค่ะในฐานะแพทย์ประจำห้องฉุกเฉินนะคะเพราะว่านี่เป็นเคสที่หมอเจี๊ยบละละนาก้องธรณินค่ะเจอมากับตัวคนไข้มาหาหมอช้าไปจนอาการค่อนข้างหนักแล้วนะคะซึ่งที่ยกตัวอย่างเคสนี้มาพูดในงาน talk สุขภาพสตรีสุด iconic ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ก็เพราะว่าอยากให้ทุกคนใส่ใจสุขภาพของตัวเองกันแบบจริงจังค่ะถ้ามีอะไรผิดปกติแม้เพียงเล็กน้อยอย่าวางใจนะคะโดยเฉพาะกับผู้หญิงที่มีเรื่องให้ต้องระวังเยอะมากตั้งแต่ประจำเดือนไปจนถึงมะเร็งค่ะ
ก็เลยมาห้องฉุกเฉินเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงขอให้เปลี่ยนความคิดแบบนี้การที่คุณมาเนี่ยมันบดบังเคสต่างๆที่เขาต้องการได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วนถ้าเกิดวันไหนที่เวรยุ่งๆเนาะแล้วมีคนไข้อะที่มีอาการไม่ฉุกเฉินแล้วมารอเจี๊ยบอีกคุมมันคุมแป้งห้ามชักยากให้ดูแลเรื่องอาหารการกินได้ทำบ้างไหมเนี่ยทำค่ะเรื่องการนอนหลับอะนอนหลับดีอยู่ใช่ไหมหลับสนิททุกคืนเลยค่ะ
ส่วนตัวหมอเจี๊ยบเองนะคะที่เป็นทั้งคุณหมอและนักแสดงเลยมักจะมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงมาถามเรื่องสุขภาพบ่อยค่ะ บอกตลอดมันตรวจสุขภาพเป็นระยะนะคะทั้งแบบทั่วไปแล้วก็ตรวจภายในแบบไม่ต้องเขินอายเพราะว่าถ้าตรวจเจออะไรขึ้นมาจริงๆจะได้รักษาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นค่ะ ยิ่งเทคโนโลยีสมัยนี้พัฒนาไปไวมากก็ยิ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพการรักษามากขึ้นนะคะ
ฮะแล้วมันแปลกยังไงอะแปลกสิคะ
ไม่ตรวจหรอกไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่เป็นไรพี่แข็งแรงตรวจแล้วก็ไม่เจอจะตรวจทำไม <laughs> จะบอกว่าไม่ได้สิการที่เราตรวจไม่เจอควรจะดีใจไม่ใช่ว่าไปตรวจหาหมอเราต้องเจอการตรวจไม่เจอเนี่ยถือว่าคุณสุขภาพแข็งแรงดีแล้วแต่ต้องตรวจเป็นประจำทุกวันเพื่อเวลาเจออะไรเนี่ยจะได้รักษาแต่เนิ่นๆแล้วเราตรวจทุกปีอ่ะเราจะเจอก่อนที่มันจะกลายเป็นมะเร็งได้ทันทีเพราะว่ากว่าเซลล์ที่มันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาถึงห้าปีในการเปลี่ยนเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นการตรวจทุกปีเนี่ยพอเราเจอมันเริ่มกลายร่างแล้วแล้วเราก็จะสามารถรักษาทันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปลอดภัยจากโรคนี้
มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นเอาจริงๆเป็นมะเร็งเดียวในประเทศไทยนะที่มีระบบคัดกรองเป็นมาตรฐานสูงสุด เราอาจจะเห็นแต่เต้านม ลำไส้ที่เจอบ่อยๆเนี่ยจริงๆระบบคัดกรองในประเทศยังไม่ค่อยชัดเจนด้วยซ้ำแต่ปากมดลูกเนี่ยมีการตรวจด้วยแป๊บสเมียร์ดูเซลล์ปากมดลูก ซึ่งปัจจุบันเนี่ยขยับไปมาตรฐานระดับโลกเลยก็คือการตรวจหาเชื้อไวรัส เอช พี วี แนวคิดใหม่ๆเรื่องการตรวจภายในการพบสูตินรีแพทย์มันเปลี่ยนไป ยุคก่อนนี่เจอหมอสูนี่ขี้อายมากไม่ค่อยมานะครับ ปัจจุบันหญิงยุคใหม่ก็จะกล้าในส่วนนี้มากขึ้น เราคิดว่าการตรวจภายในเหมือนตรวจร่างกายประจำปีนะอันนี้เป็นแนวคิดที่ดีนะครับ
รุ่นพี่เล่าประสบการณ์ในมุมคุณหมอไปแล้วนะคะมาฟังรุ่นน้องค่ะสองสาวนักแสดงครีมมี่พลอยประพัฒน์และวิปครีมดิสริยากรนะคะที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพกันมากค่ะด้วยอาชีพนักแสดงต้องออกกองถ่ายละครพักผ่อนก็น้อยนะคะก็อาจจะป่วยได้ง่ายๆต้องคอยตรวจเช็คกันอยู่ตลอดค่ะ อย่างครีมมี่พลอยประพัฒน์ที่เคยไปตรวจภายในมาแล้วค่ะเพราะว่าสังเกตว่าประจำเดือนมาไม่ปกติและความเป็นเด็กเรียนสายวิทย์มาก่อนค่ะเลยสนใจอ่านบล็อกสุขภาพศึกษาข้อมูลนะคะหาวิธีดูแลสุขภาพต่างๆอยู่ตลอด ส่วนวิปครีมดิษริยากรค่ะที่แม้ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรให้กังวลนะคะแต่ก็ยึดหลักตรวจสุขภาพทุกปีเพราะว่าถ้าไม่สบายหรือแม้กระทั่งเรื่องฮอร์โมนเปลี่ยนก็อาจจะส่งผลกับงานแสดงได้ค่ะ
คือที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยคือผิวหน้าแห้งมากแล้วก็สิวขึ้นค่ะสิวขึ้นเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายมันจะอ่อนเพลียเป็นพิเศษอะค่ะใช่คือสมมติว่าเวลาเราถ่ายละครอะค่ะแล้วเราประจำเดือนมาโอ้โหวันแรกๆนี่คือแบบว่าปวดท้องหนักมากแล้วก็ร่างกายจะอ่อนเพลียค่ะเหมือนมันจะคล้ายกับเราจะหน้ามืดตลอดเวลาเลยใช่ก็คือคุณหมอเขาก็แนะนำเนาะว่าให้เราแบบดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ทานพวกเอ่อซิงค์เยอะๆอะค่ะช่วงที่เป็นประจำเดือน
สมมุติมีจุดผิดปกติที่แบบว่า เอ้ย อันเนี้ยไม่ได้เจอบ่อยในทุกๆวัน เรามาเจอในช่วงนี้ ซึ่งแบบมันแปลก หรือว่าแบบ เอ๊ะ คันหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ หรือว่าเราควรซื้อยามาลองเอง แต่ก็ สู้หาคุณหมอเป็นอะไรที่ดีกว่า สบายใจกว่า แล้วก็ได้รู้ด้วยว่าเผื่อเรามีจุดอื่นที่มีที่แบบเราไม่ได้กังวล แต่ว่ามันดันเป็นความเสี่ยงพอดีด้วยค่ะ แล้วพอเราไปลองตรวจก็รู้สึกว่าอ๋อถ้ารู้งี้ก็ตรวจตั้งนานแล้ว จะได้แบบว่าไม่ต้องมานั่งกังวล พอยิ่ง search ไป search มานะ อยู่ดีๆ ก็จะพาเราไปนู่นเลย <laughs> เพราะฉะนั้นก็เราอยู่กับจุดที่เราเป็นแล้วก็ไปหาคุณหมอก็จบ ดีกว่าค่ะ
โรคมะเร็งปากมดลูกค่ะ เป็นมะเร็งที่พบมากเป็นอันดับสองของผู้หญิงไทยนะคะ แต่ปัจจุบันมีเทคโนโลยีการตรวจคัดกรองที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วค่ะทำให้สามารถตรวจเจอได้เร็วขึ้น และยังมีการรณรงค์ฉีดวัคซีน เอช พี วี ทั่วประเทศด้วย โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กผู้หญิงค่ะ ที่มีอายุตั้งแต่ เก้า ปีขึ้นไป ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าจำนวนผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกจะค่อยๆลดลงนะคะ และอาจกลายเป็นโรคหายากได้ในอนาคตค่ะ